สวัสดีครับ ผมเกียรติกร woodwork diy วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเลเซอร์ทำ QR code เอาไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ครับผมลองทำเป็นชิ้นแรกนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ครับ ลองสแกนดูแล้วนะครับผม แล้วก็เครื่องเลเซอร์ที่ผมใช้อยู่ข้างหลังตัวนี้นะครับ มีราคาอยู่ที่ 10,000 ต้นๆ เผื่อท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องเลเซอร์ตัวนี้นะครับ สามารถเลเซอร์ได้หลากหลายวัสดุ แล้วก็เลเซอร์ตัดชิ้นงานเลเซอร์งานต่างๆเนี่ยตอบโจทย์ได้ดีสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ DIY หรือเพื่อนๆมือใหม่ที่ยังไม่เคยใช้เครื่องเลเซอร์และกำลังศึกษาเครื่องเลเซอร์เอาไว้ใช้งานอยู่ ลองดูตัวนี้เอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเพียงแค่ผมนำภาพที่แคปหน้าจอนะครับ QR code เนี่ยแล้วก็มาตั้งค่าข้อความต่างๆนะครับ สร้างข้อความในโปรแกรม PowerPoint เป็นโปรแกรมฟรีที่มีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไม่ได้เป็นมืออาชีพที่มีโปรแกรมที่เสียตังค์อย่างเช่นโปรแกรมอื่นๆนะครับ ผมยังไม่ได้ซื้อเอาไว้นะครับ เลยลองเอาโปรแกรมฟรี PowerPoint ตัวนี้นะครับ มาลองเลเซอร์ดูนะครับ ก็เลเซอร์ใช้งานได้นะครับ ผมก็ลองสแกนดูแล้วโอเคเลยครับผมเดี๋ยวลองสแกนให้ทุกท่านดูอีกรอบก็ได้ครับ เปิดแอปธนาคารมานะครับ แล้วก็กด มาที่รูปสแกนครับ นี่ครับผมติดเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลย เนี่ยครับเลเซอร์ติดเลยครับผม เราไม่ได้ไปตั้งค่าอะไรเยอะแยะเลยนะครับ เพียงแค่ใช้รูปภาพที่เราแคปมาเท่านั้นเองนะครับ ถ้าไม่ได้เป็นมืออาชีพลองทำแบบนี้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ลองไปปรับตั้งค่าหัวเลเซอร์ต่างๆนะครับ ว่าเลเซอร์ให้ มันคมชัดแล้วก็ลึกกว่านี้นะครับ ลองไปตั้งค่าลองไปเล่นกันดูครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ที่ผมจะใช้นะครับ ก็มีรูปภาพที่แคปมาจากหน้าจอนะครับ ผมก็ใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับ เป็นโปรแกรมแบบง่ายๆเลยสำหรับท่านที่ไม่เคยใช้โปรแกรมต่างๆนะครับ ก็ใช้ PowerPoint ที่มีอยู่ในเครื่องนะครับ แล้วก็แทรกมาที่รูปภาพนะครับผม แล้วก็หารูปที่เราได้แคปหน้าจอเอาไว้นะครับผม อันนี้ครับ พอแทรกขึ้นมานะครับ ผมก็ทำการครอป หรือว่าตัดนะครับเนี่ย ตัดมันออกไปเลยจะอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะครับผมเนี่ยก็ตัดเอาเฉพาะส่วน QR code นะครับผม แล้วก็เลื่อนตัดแบบนี้ครับ ตัดส่วนที่เราไม่ได้ใช้ออกมาเลยครับ พอเวลาครอปมาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ รูปภาพที่เป็น QR code แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ใส่ตัวอักษรครับมาใส่ตัวอักษรต่างๆที่เราต้องการนะครับ พอผมใส่ตัวอักษรได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ผมก็ทำการเซฟไฟล์นะครับ เราก็เซฟไปที่งานที่เราจะใช้นะครับ ทีนี้เรามาเปลี่ยนตัวนี้ครับผม จากเดิมที่มันจะเป็นไฟล์นามสกุล PowerPoint นะครับ Presentation เรามาเปลี่ยนเป็นนามสกุล JPEG หรือว่า PNG ก็ได้ครับ ผมจะใช้ไฟล์นามสกุล PNG ครับ หลังจากที่เราได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขนาดต่างๆ ตัวนี้เรายังไม่ต้องตั้งก็ได้ครับ เอาที่ เราครอปได้แล้วเราก็จัดรูปทรงแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็มา เข้าโปรแกรม Laser GRBL นะครับผม ทีนี้เราก็เปิดเครื่องแล้วก็ Open File ครับ เราก็หาไฟล์ที่เราทำเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ผมทำไป อันนี้อาจจะข้ามขั้นตอนการทำนะครับ แต่แนะนำแบบคร่าวๆนะครับ ทุกท่านน่าจะทำได้อย่างแน่นอนครับผม หลังจากที่เปิดไฟล์ GRBL แล้วก็ขึ้นมาที่รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ โหมดเนี่ยผมก็จะใช้เป็น Smooth แล้วก็อันนี้ไม่ได้ปรับตั้งอะไรเลยนะครับ ดูหน้าจอแบบนี้ได้เลยครับ แล้วก็ใช้การยิงเลเซอร์แบบ line to line tracking นะครับผม แล้วก็ปรับด้านล่างนะครับเนี่ยอยู่ที่ 5.000 ลายต่อมิลลิเมตรครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ crop นี่ครับจะเป็นรูป crop สี่เหลี่ยมนะครับ คือตัดเอาเฉพาะส่วนที่เราจะเลเซอร์เท่านั้นนะครับ นี่ครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ได้ส่วนที่เราจะเลเซอร์ ทีนี้เราก็ next ครับผม มาตั้งค่าเลเซอร์กันครับผม ตัวนี้นะครับ ถ้าเราตั้งค่า speed เนี่ยบรรทัดแรกเนี่ยครับ ผมตั้งอยู่ที่ 1,500 นะครับ แต่ถ้า เราตั้งที่ 1,000 หรือ 700 นะครับ ก็อยู่ที่เนื้อวัสดุต่างๆนะครับ ในที่นี้ผมจะเลเซอร์ลงบนไม้นะครับ ผมก็ใช้ความเร็วอยู่ที่ 1,500 ครับ ส่วนต่างๆเนี่ยผมไม่ได้ปรับอะไรเลย ทีนี้เรามาปรับที่ขนาดตรงนี้นะครับผม ขนาดหน้ากว้างของไม้นะครับ แต่ละท่านเนี่ยจะแตกต่างกันก็คือ งานด้านหลังตรงนี้นะครับ จะให้ขนาดมันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ผมก็จะให้มันอยู่ที่ประมาณ 8 เซนติเมตรครับผม 8 เซนติเมตร อันนี้หน่วยมันเป็นมิลลิเมตรนะครับผม 80 เซน ส่วนความสูงก็เอาตามที่เขา fix มาตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็กด create ได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลอง สแกนดูก่อนนะครับว่ามันติดไหม อันนี้แนะนำกันแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่าโปรแกรมเนี่ยผมไม่ได้มีโปรแกรมที่เสียเงินนะครับ อันนี้ผมใช้โปรแกรมที่ผมมีต้องบอกว่าเป็นมือใหม่ลองหัดทำครับ เราก็เปิดมาที่ธนาคารของเรานะครับ แล้วก็ลองสแกนดูครับ กดมาที่ตัวเลือกสแกนนะครับ ลองดูว่ามันติดหรือเปล่านะครับ โอเคครับถ้ามันติดแบบนี้นะครับก็เราพร้อมที่จะสแกนได้เลยครับ ไม้ที่ผมใช้นะครับก็เป็นไม้ยางพาราผสานครับ ก็จะสีนวลออกขาวๆเหลืองๆประมาณนี้นะครับผมความหนา 16 มิลลิเมตรครับ ก็ตั้งที่จุดที่เราต้องการจะ เลเซอร์ได้เลยนะครับถ้าชิ้นงานแผ่นมันอยู่เล็กๆอะไรเงี้ยเราก็ปรับเลื่อนได้เลยนะครับเนี่ย เราก็มาตัวเครื่องตัวนี้นะครับสามารถเลื่อนได้นะครับผม เลื่อนมือกับตัวเครื่องได้เลยเนี่ยกดตัวปลดล็อกปุ่มสีแดงตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้ามันติดล็อกอยู่มันจะไม่สามารถเลื่อนได้ครับอันนี้ก็จะเลื่อนไปตามแกนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแกน x แกน y ครับผม สมมติถ้าไม้ผมอยู่ตรงนี้ก็โอเคนะครับ เราก็กด ล็อกมันไว้ได้เลยครับ เพื่อให้การเลเซอร์ได้ประสิทธิภาพนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นเหล็กสำหรับเซตตัวหัวเลเซอร์นะครับผม หลังจากนั้นเราก็กดดูกรอบการทำงานก่อนนะครับว่ามันอยู่ตรงช่วงไหนนะครับผม ตอนนี้เราได้จุดที่เราจะเลเซอร์แล้วนะครับก็สั่งการได้เลยครับ โอเค ตอนนี้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นงานกันก่อนนะครับผม นี่ครับชิ้นงานที่ได้ครับ ตอนแรกนะครับผมลองเลเซอร์ไป ตัวนี้มันตัวหนังสือมันหนาแล้วมันชิดเกินไปนะครับ ผมก็เลยปรับมาเป็น ตัวนี้นะครับ อันใหม่ โอเคครับ เข้าแอปธนาคารแล้วเดี๋ยวเราลองสแกนกันดูครับว่ามันติดไหม โอ้ ติดเลยนะครับผม แค่ โดนผ่านๆนะครับ ติดแล้วครับ เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งครับ ผ่านๆก็ติดนะครับผมเนี่ยใช้ได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ หลังจากที่ผมได้ใช้เครื่องเลเซอร์รุ่น Laserman ของ Flying Bear ตัวนี้นะครับ ก็เลเซอร์งานได้สวยแบบนี้เลยครับผม แล้วก็โปรแกรมที่เราใช้เนี่ยเป็นโปรแกรม PowerPoint ที่มีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ปรับตั้งอะไรเลยเพียงแค่ตั้งค่าแบบนี้นะครับ แต่เราอาจจะต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้เรื่องการใช้งานการปรับค่าหัวเลเซอร์ต่างๆนะครับ ว่าอยากจะให้มันกินลึกกว่านี้แล้วก็กินได้ คมชัดกว่านี้อะไรประมาณนี้ครับเราสามารถปรับตั้งได้อันนี้เป็นงานแรกของผมนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยครับดูครับรูปงานสวยเลยครับผมนี่ครับก็สแกนติดใช้งานได้เลยครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่กำลังมองหาเครื่องเลเซอร์ ราคาย่อมเยาเอาไว้ใช้งานนะครับตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยครับเลเซอร์ลงบนแผ่นไม้อะคริลิกแผ่นเหล็กอลูมิเนียมต่างๆเนี่ยเราสามารถตั้งหัวเลเซอร์ได้เลยก็เอาไว้เป็นแนวทางมาฝากทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวในคลิปหน้ามีอะไรดีๆมาแนะนำเป็นทิปความรู้ต่างๆติดตามชมกันได้ตลอดครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ